สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยที่หลายๆ คนอาจจะเจอกันเป็นประจำนะครับ คือกลุ่มอาการก่อนมีประจำเดือนหรือ PMS
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ว่าเราจะมองในมุมที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลย คือมุมมองของการแพทย์แผนจีนหรือ TCM อ้างอิงจากบทความ 10 อาการ PMS ในมุมมอง TCM ที่เราได้ดูกันมานะครับ
ใช่ค่ะ
เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะเจาะลึกกันไปเลยว่า แพทย์แผนจีนเนี่ยเขามองอาการที่ฮิตพวกอารมณ์แปรปรวนเจ็บหน้าอก ท้องอืดอะไรพวกเนี้ยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง คือเขาเชื่อว่ามันมาจากพลังงานในร่างกายที่ไม่สมดุล โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับตับ แล้วก็ม้ามในความหมายของ TCM นะครับ
ใช่เลยค่ะ ตามหลัก TCM นะคะ PMS เนี่ยส่วนใหญ่มันมีรากฐานมาจากการไหลเวียนของสิ่งที่เรียกว่าชี่ ชี่ก็คือพลังงานชีวิตนะคะ แล้วก็เลือดด้วยที่มันติดขัดมันไม่ราบรื่น
อ๋อ ชี่กับเลือดติดขัด
ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยมันสะท้อนเลยนะคะว่าอารมณ์กับร่างกายเราเนี่ยมันเชื่อมกันมากๆ
ครับผม
รูปแบบที่แบบว่าเจอบ่อยที่สุดเลยก็คือที่เรียกว่าชี่ตับติดขัด หรือ liver qi stagnation
ชี่ตับติดขัด
ค่ะ อันนี้ส่งผลต่ออารมณ์โดยตรงเลย แล้วก็มักจะกระทบไปถึงการทำงานของม้ามด้วย ทำให้เกิดภาวะม้ามติดขัด เพราะความชื้นหรือว่าภาวะม้ามพร่องชี่ตามมาได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือตับใน TCM นี่ไม่ได้ดูแค่เรื่องเลือดหรือสารพิษอะไรแบบนั้น แต่ดูเรื่องการไหลเวียนพลังงานกับอารมณ์ด้วย งั้นเรามาเริ่มที่อาการสุดคลาสสิกเลยที่หลายคนเจอมากๆ อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย อันนี้ TCM อธิบายว่ายังไงครับ
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคืออาการนี้เป็นเหมือนแบบว่าสัญญาณชัดเจนเลยนะคะว่า เป็นภาวะชี่ตับติดขัดที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะคะ อันนี้พบบ่อยสุด ๆ เลยใน PMS
ครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนพลังงานที่มันควรจะไหลลื่นไปทั่วร่างกายนะคะ มันเกิดติดขัดเหมือนรถติดบนถนน มันก็เลยทำให้รู้สึกหงุดหงิดง่ายมาก
อ๋อ ครับครับ
ๆ หัวเสีย โกรธง่าย บางทีก็กังวลหรือรู้สึกดิ่งดิ่งๆเศร้าๆ ไปเลยก็มี
อืม
เหมือนอารมณ์มันหาทางออกไม่ได้อะนะคะ ในบางเคสอาจจะซับซ้อนกว่านั้น คือมีภาวะอื่นร่วมด้วย เช่นภาวะหัวใจกับไตทำงานไม่ประสานกัน หรือถ้าอารมณ์ร้อนรุนแรงมากๆ อาจจะมีเรื่องไฟในหัวใจและตับเข้ามาเกี่ยวด้วยค่ะ
ฟังดู make sense เลยครับ พอพลังงานมันติดขัด อารมณ์มันก็เลยปั่นป่วนไปด้วย แล้วอาการทางกายล่ะครับ อย่างเช่น เจ็บคัดตึงเต้านม อันนี้ก็เจอบ่อย อันนี้เกี่ยวกับตับด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เกี่ยวข้องกับชี่ตับติดขัดโดยตรงเลย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ เพราะว่าตามแผนภาพเส้นลมปราณของ TCM อะค่ะ เส้นลมปราณของตับเนี่ย มันจะวิ่งผ่านบริเวณหน้าอกผ่านเต้านมพอดี
ครับ
ทีนี้พอมีภาวะชี่ติดขัด หรือเหมือนมีรถติดในเส้นทางนี้ มันก็ส่งผลให้เกิดอาการคัด ตึง บวม หรือปวดขึ้นมาได้เลย
อ๋ออ๋อ
ค่ะ บางคนอาจจะคลำเจอก้อนเล็ก ๆ ที่มันรู้สึกเปลี่ยนไปตามช่วงรอบเดือนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัจจัยเรื่องความร้อนเข้ามาร่วมด้วย เช่น เป็นภาวะชี่ตับติดขัด แล้วมีความร้อนสะสม อาการปวดหรือคัดตึงเนี่ยอาจจะรู้สึกรุนแรงขึ้น หรือมีอาการแสบร้อนร่วมด้วยได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เพราะเส้นลมปราณมันผ่านตรงนั้นพอดีเป๊ะเลย ก็เลยส่งผลโดยตรงชัดเจนเลยครับ ทีนี้มาดูอาการกลุ่มที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารบ้าง อย่างท้องอืดกับอ่อนเพลีย อันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันครับ มันมาจากไหนในมุมมอง TCM ครับ
ค่ะสองอาการนี้นะคะ ส่วนใหญ่มักจะชี้ไปที่การทำงานของม้ามค่ะ
ม้าม
ใช่ค่ะ คือต้องเข้าใจก่อนว่า ม้ามในมุมมอง TCM เนี่ยไม่ใช่แค่อวัยวะก้อนๆนะคะ แต่เป็นเหมือนศูนย์กลางของระบบย่อยทำหน้าที่เปลี่ยนอาหารที่เรากินเข้าไป ให้เป็นพลังงานหรือเป็นชี่ให้กับร่างกาย
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดภาวะที่เรียกว่า ม้ามพร่องชี่ หรือ spleen qi deficiency ก็คือเหมือนม้ามอ่อนแอค่ะ ระบบย่อยก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ ก็เลยเกิดอาการท้องอืดได้ง่าย
อ๋อ ครับ
แล้วพลังงานที่สร้างได้มันก็น้อยลง ก็เลยทำให้รู้สึกเพลีย รู้สึกแขนขาไม่มีแรงไปด้วย
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่มักจะเกิดกับม้ามได้ก็คือความชื้นหรือ dampness เข้าไปสะสม รบกวนการทำงาน อันนี้จะให้ความรู้สึกเหมือนมีหมอกหนาๆมาคลุมทำให้รู้สึกหน่วงหน่วงหนักๆตัว ท้องอืดแล้วก็เพลียได้เหมือนกันค่ะ
ความชื้น
ค่ะ ที่สำคัญมากๆเลยก็คือภาวะชี่ตับติดขัดที่เราคุยกันไปตอนแรกนะคะ มันมักจะส่งผลกระทบไปรบกวนการทำงานของม้ามได้ด้วย
เอาเชื่อมกันอีก
ใช่ค่ะ เหมือนตับไปแกล้งม้ามนะคะทำให้เกิดอาการทางอารมณ์กับอาการทางระบบย่อยอาหารพวกนี้เกิดขึ้นพร้อม ๆ กันได้บ่อยเลย
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่า ชี่ตับติดขัด กับปัญหาที่ม้ามนี่เป็นแบบว่าคู่หูตัวหลักเลยนะครับ ของอาการ PMS ในมุมมอง TCM
ใช่เลยค่ะ ถือเป็นแกนหลักสำคัญเลย ตับเนี่ยควบคุมการไหลเวียนของชี่ให้มันราบรื่น ซึ่งสัมพันธ์กับอารมณ์โดยตรง ส่วนม้ามก็ดูแลเรื่องการย่อย การสร้างพลังงาน
ครับ
พอสองระบบนี้มันทำงานได้ไม่สมดุล โดยเฉพาะช่วงก่อนมีประจำเดือน ที่ฮอร์โมนก็เปลี่ยน พลังงานในร่างกายก็แปรปรวน มันก็เลยแสดงอาการ PMS ต่างๆ ออกมาให้เราเห็น การดูแลตามแนวทางของ TCM ก็เลยจะเน้นไปที่ การปรับสมดุลที่ต้นตอคือที่ตับกับม้ามนี่แหละค่ะ ไม่ใช่แค่แบบว่ากินยาแก้ปวด หรือพยายามระงับความหงุดหงิดเฉพาะหน้าไปวันๆ
เข้าใจเลยครับ โห การมอง PMS ผ่านมุมของแพทย์แผนจีนนี่มันเปิดโลกทัศน์ใหม่จริง ๆ นะครับทำให้เห็นเลยว่าร่างกายกับอารมณ์มันเชื่อมโยงกันลึกซึ้งมาก ๆ ผ่านระบบพลังงานชี่ แล้วก็การทำงานของอวัยวะอย่างตับกับม้าม
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็มีมุมให้ลองไปคิดต่อหรือสังเกตตัวเองเล่น ๆ ได้นะคะ คือพอเราเห็นแล้วว่า TCM มองความเชื่อมโยงระหว่าง อวัยวะ อารมณ์ พลังงานแบบนี้เนี่ย การที่เราลองหันมาสังเกตอาการทางอารมณ์ของตัวเอง หรือสังเกตการทำงานของระบบย่อยอาหาร ในช่วงก่อนมีรอบเดือน มันอาจจะพอบอกใบ้หรือให้ข้อมูลที่น่าสนใจได้เหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ ตอนนี้สมดุลพลังงานในร่างกายเราเป็นยังไงบ้าง